โอเคครับผมก็อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้เราก็จะมาขาย ID SV 470 กันนะครับผมก็เป็น ID โคตรด้วงนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับผมโคตรด้วงของเรา ก็พลังอยู่ที่ 1 ล้านเซิร์ฟใหม่ด้วยครับเลเวล76 อันดับรันประลองที่ 48 ครับ อันดับพลังที่ 181 ผ่านด่านที่ 317 ตัวละครสุดแกร่งที่ 93 กิลอันดับที่ 7 ครับผม ตัวละครระดับ SSR แล้วก็ SSR Plus นะครับ อาชูราคาบุโตะร่าง 2 SSR Plus นะครับผมโซนิก พุลิพุลิซันเนอร์ แทงทอปมาสเตอร์คาบุโตะจักรพรรดิเด็ก วัคซีนแมวปิดท้ายด้วยอะตอมิกครับโอเคกดไม่ไปเลย ของดองนะครับผมตั๋วดำ19 ใบ ตั๋วเฉพาะ 27 ใบ ก็เรียกได้ว่าเติมอาวุธด้วงก็คุ้มนะ โอเคด้วงนะครับ หรือโคตรด้วงของเราไอเทม2ตา2นะครับ เป็นเซต HP ความเร็ว 1 ชิ้นอะตอมิกนะครับ เป็นโจมตีความเร็วไอเทม2ตา2ต่อไปเป็นวัคซีนไอเทม1ตา1นะครับ เป็นเซตโจมตีบิสคิงโจมตีไอเทมไม่ได้อัพนะครับผมอัพแต่โคตรด้วงเราเลยวันทองไอเทม1นะครับผมเป็นเซตประมาณนี้ มีจีนัทถ้ามีดาร์กชายจะสวยมาก หมดแล้วนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้แหละไม่น่ามีอะไรบ้างไม่น่ามีอะไรมากนะครับบ้างอะไรล่ะ เดี๋ยวเราไป PVP กันดีกว่า เอาป่ะ 900,000 กับ 1,900,000 เนี่ยมาพลังห่างกันมากกว่า 2 เท่าอีกนะ ห่างกันเท่าตัวกว่าๆโอเค เดี๋ยวมาดูโคตรด้วงของเรานะครับว่าจะไหวหรือเปล่า เด็กรัวแขนอรมานเปิดมาก่อน ติดไม่ย่อท้อไปนะครับผมลูกกระจอกจีนัทไรเดอร์ buff ความเร็วให้อะตอมครับผมแล้วก็อะตอมครับผมตัดอะตอมไป เป็นไงโดนสะท้อนตายปะเนี่ยอ้าวตายไป2ตัวเลยทัตสึมากิครับผมพลังจิตทะลวง เบาได้เบาหน่อยนะครับ เหลือไรเดอร์เหรอ มือมีดคุมนรกครับผม สับใส่ด้วงเราด้วงเราสะท้อนไปนะครับระบำข้างพินาศ โคตรด้วงของเรานะโหดจริงๆมาลูกกระจอกมาแล้วนะครับเด็กรัวแขนโอรมาน ลูกกระจอกตายเรียบร้อยมาแล้วก็ตายไรเดอร์ buff ความเร็วให้ด้วงนะครับแล้วก็ไปครับผมตอนนี้ระบำข้างพินาศครับ เรียบร้อยครับผมจักรพรรดิเด็ก ทัตสึมากิมาครับผมพลังจิตทะลวง ช้าไปหน่อยนะครับโคตรด้วงเราไปครับผมระบำข้างพินาศ เหลือบาคุซันนะครับ โอ้โหบาคุซันสับมาตายปะเนี่ย อ้าวตายคู่แต่เราแพ้นะครับแต่ถ้าสลับกันที่เขามาตีเราคือเราชนะนะใช่ปะ ประมาณนั้นโดนสะท้อนตายคู่เลยเมื่อกี้ โอ้โห มาขอ refresh มา 1,400,000โคตรด้วงเหรอไม่เอาไม่เอาเราจะไม่สู้กับโคตรด้วงด้วยกันนะ พลังก็ห่างกันเยอะพอสมควรเลย โอเคมาทีมนี้ล่ะมีโจเซ่ด้วยนะครับ พลัง 1,500,000แต่ไม่มีโคตรด้วงนะแต่ว่ามีโจเซ่มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเด็กรัวแขนโอลมานมาก่อนอีกแล้ว ติดไม่ย่อท้อไปครับผมลูกกระจอกของเจนัท ไรเดอร์ buff ความเร็วให้อะตอมิกตามด้วยตัดอะตอมไปครับผมเราโดนสะท้อนอีกแล้วนะปลดขยี้ไป2ตัวเรียบร้อยครับผม บอลทอง ulti โอ้โหอะตอมิกตายเหลือไรเดอร์กับด้วงเท่านั้นนะครับตอนนี้อะตอมิกครับผมตัดอะตอมมา โคตรดวงของเรา1-6ครับตอนนี้ไปครับผมระบำข้างพินาศ เก็บด้วง1ไปนะครับโจเซ่ปืนใหญ่สุดสลาย ดวงเราไม่กลัวอยู่แล้วไปครับผมระบำข้างพินาศ เป็นไงล่ะสะท้อนตายไปรัวๆนะครับผมไปครับผมระบำข้างพินาศไปอีกที ตีมาตีกลับไม่โกงครับผมรักชายติดไม่ย่อท้อตอนนี้เข้าสู่รอบที่2ครับผมลูกกระจอกมาครับบอลทองอันติ ลูกกระจอกตายอะตอมซ้ำต่ออะตอมตายนะครับ แล้วก็ระบำข้างพินาศไป เป็นไงเหลือแค่บอลทองเท่านั้นนะครับ บอลทองอันตีมาอีกโดนสะท้อนไปอีกดิ ไม่ยอมตายนะครับก็โดนระบำข้างพินาศเราไป โอ้โหเป็นไง สุดจัดนะครับนี่คือโคตรด้วงของเรา refresh อีกทีอุ้ยครั้งจบแล้วอ่ะ ใช้เพชรอีกสักรอบแล้วกันอ่ะ ขอใช้เพชรอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองสู้ดู โคตรดวงของเรานะครับมาจะเป็นยังไงจะไหวอยู่หรือเปล่าโอ้โห เฮ้ย speed เยอะ speed เยอะ เด็กรัวแขนโอรมาน โอ้โหไม่รอดแถวหน้าเราจะรอดปะเนี่ยแถวหน้าเราไม่รอดนะครับไรเดอร์ทำงานหน่อยไม่ทำงานด้วยไรเดอร์ โอ้โหอะตอมิกไม่ได้ป่านนะครับรอบนี้ไรเดอร์ buff ความเร็วให้ด้วงนะครับไปครับผมระบำข้างพินาศ ดวงไม่น่ารอดนะครับร่างหนึ่งอุ้ยแต่รอดอยู่ พายุนรกครับผมฟุบุกิ รอดแล้วไงแล้วก็โดนสะท้อนนะครับผมไปครับผมระบำข้างพินาศฟุบุกิตายแน่นอน เรียบร้อยครับผมดวงน่าจะตายแล้วเนี่ย เอาดิ ulti มาโดนสะท้อนตายนะครับระบำข้างพินาศ ค่อยๆเก็บไปโอ้โหด้วงไม่ตายเหรอตีมา ตัวเองตีมาไม่ตายนะอีกนิดเดียวเองลูกกระจอกมาครับผมบอลทองอันติ โดนสะท้อนไปด้วงตายนะครับผมมือมีดขุมนรกครับสับใส่ด้วงโอ้โหด้วงเราสะท้อนตายไปหมดทั้งทีมครับ โอ้โหสุดจัดนะครับผมด้วงเหลือเลือดนิดเดียวเท่านั้นพลัง 900,000 กับ 1,900,000 <laughs> เป็นไงความห่างของตัวละครอย่างด้วงเรานะครับเดี๋ยวเราไปตีบอสเลยดีป่ะ ไปตีบอสเลยก็ได้นะครับ โคตรด้วงของเราได้เวลาตีบอสแล้ว ในกิลตีเมลซากาดกันนะครับ โซนิกบทขยี้รับ damage เราไม่เอาหน้ากากหวานไปรับ damage หรอ หรือว่าให้บิสคิงตี ก็น่าจะได้นะครับเพราะว่า คอจีนั้นมีพลังงานให้ใช้ ulti 2ตัวก็มีบิสคิงกับด้วง โอเคปะเดี๋ยวไปกันเลย อ่ะพร้อมนะครับผมไปครับผมโคตรด้วงของเราครับระบำข้างพินาศครับ damage อยู่ที่ 600,000 หมดขยี้แล้วนะหวังว่า damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคจีนัตตี บีสคิง ulti ไป ติดรับ damage เรียบร้อยครับผมเมลซากาด บีสคิงตีไปอยู่ที่เท่าไหร่ 100,000 เหรอ ไปครับผมระบำข้างพินาศด้วง 780,000นะครับเดี๋ยวกดข้ามเลยแล้วกันประมาณนี้กับการตีบอสโคตรด้วงของเรานะ damage อยู่ที่ 2,500,000 เหรอ25 ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ID นี้โคตรด้วง top 50 ของเซิร์ฟขายที่550บาทนะครับเลข5มาเยอะเลยนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับสุดมากครับผมโคตรด้วงโอเคครับขอบคุณครับ
Disco 8.